สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องป๋อค่ะ วันนี้แม่เหมียวมีวิธีพับเหรียญโปรยทานนะคะ ดอกกล้วยไม้มาแนะนำค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ วันนี้นะนะคะแม่เหมียวใช้ริบบิ้นเบอร์สองนะคะจำนวนสี่เส้นค่ะ ความยาวนะคะอยู่ที่เส้นละสามสิบห้าเซนติเมตรค่ะ วันนี้ใช้สีขาวสองเส้น สีแดงสองเส้นนะคะ ปลายริบบิ้นนะคะอยู่ที่ความยาวสามสิบห้าเซนติเมตรค่ะ หลังจากนั้นตัดปลายริบบิ้นให้ได้ลักษณะแบบนี้ เรียงทั้งสี่เส้นให้เสมอกันค่ะ แล้ววัดลงไปนะคะที่ความยาวค่ะ เก้าเซนติเมตรค่ะ วัดลงไปนะคะ แล้วก็พับลงไปค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนนะคะ จับตรงรอยพับค่ะ เส้นที่หนึ่งเป็นฐาน ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ ต่อมาเป็นเส้นที่สองค่ะ เอามาคล้องเส้นที่หนึ่งค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ คล้องลงไปนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เส้นที่สามนะคะ เส้นที่สามก็ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบน คล้องเส้นที่สองค่ะ ต่อมาค่ะ เส้นสุดท้าย จับตรงรอยพับค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบน สอดมาจากทางซ้ายมือค่ะ สอดผ่านเส้นที่หนึ่งมาค่ะ ดึงเส้นสุดท้ายให้กว้างๆค่ะ กางออกค่ะ รวบปลายหางของเส้นที่สามใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางขวามือพับมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากข้างล่างพับขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ หลังจากนั้น พลิกกลับด้านมาค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากด้านบนสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางขวาสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากข้างล่างสอดขึ้นด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วพลิกกลับด้านขึ้นมาค่ะ แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้นะคะ เส้นที่ชี้ขึ้นไปด้านบน เราจะนำกลับลงมาด้านล่างค่ะ หลังจากนั้นให้เราบิดปลายริบบิ้นมาทางขวานะคะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ปลายริบบิ้นจะชี้ออกมาทางซ้าย เราดึงออกมานะคะ เส้นต่อมาเส้นที่เราจะทำคือเส้นนี้จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับเส้นริบบิ้นกลับลงมาค่ะ หลังจากนั้นให้บิดปลายริบบิ้นมาทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานนะคะ แล้วดึงปลายริบบิ้นออกมาค่ะ ปลายริบบิ้นชี้ออกมาทางซ้ายดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้นะคะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับเส้นริบบิ้นกลับมาค่ะ บิดปลายริบบิ้นมาทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานนะคะ แล้วดึงปลายริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ หลังจากนั้นนะคะ พับเส้นริบบิ้นกลับลงมาค่ะ เราบิดปลายริบบิ้นมาทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เรียบร้อยค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้เอาเส้นนี้หลบมาค่ะ เส้นที่ชี้มาทางซ้าย ให้พับขึ้นไปด้านบนนะคะ หลังจากนั้นปลายริบบิ้นจะชี้มาทางขวาค่ะ พับขึ้นไปด้านบน นำปลายริบบิ้นกลับมาทางขวา ม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านในหนึ่งรอบค่ะ สอดลงไปนะคะที่ฐานตรงกลีบดอกสีแดง หรือใต้ล่างเส้นสีขาวค่ะ ปลายริบบิ้นทะเลาะทะลุออกมานี่ตรงนี้นะคะ ดึงออกมา หลังจากนั้นนะคะ ให้ชี้เส้นริบบิ้นที่เราทำมาทางซ้ายค่ะ เอาเส้นนี้หลบมา จับเส้นริบบิ้นที่ชี้มาทางซ้ายนะคะ พับขึ้นไปด้านบนค่ะ หลังจากนั้นปลายริบบิ้นชี้มาทางขวา ม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีขาว หรือใต้ล่างเส้นสีแดงค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมานะคะ เส้นนี้ค่ะ เอาเส้นนี้หลบมา เส้นที่ชี้มาทางซ้าย พับเส้นริบบิ้นขึ้นไปด้านบนนะคะ หลังจากนั้นปลายริบบิ้นนะคะ ให้ชี้มาทางขวา ม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านใน สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีแดงหรือใต้ล่างเส้นสีขาวค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้ค่ะ พับเส้นริบบิ้นขึ้นไปด้านบนค่ะ ปลายริบบิ้นให้ชี้มาทางขวา แล้วเราก็ม้วนปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในนะคะ สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีขาวค่ะ ดึงออกมาค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เส้นริบบิ้นที่ชี้เข้าหาตัวเราคือเส้นสีขาว เรานำปลายริบบิ้นกลับขึ้นมาค่ะ กลับขึ้นมาด้านบนนะคะ แล้วสอดลงไปนะคะที่ กลีบสีแดงค่ะ สอดลงไปค่ะ ปลายริบบิ้นจะมาทะลุออกตรงกลีบดอกสีขาวนะคะ นี่ค่ะ ออกมาแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะดึงนะคะให้เรานำนิ้วกดกลีบดอกสีขาวไว้นะคะ แล้วเราก็ดึงออกมา ขอบของริบบิ้นจะเหลือไว้ประมาณนี้นะคะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นสีแดงค่ะ ปลายริบบิ้นนะคะ ชี้เข้าหาตัวเรา เรานำกลับขึ้นมาค่ะ แล้วก็สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีขาวค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราก็ดึงกลีบดอกนะคะ ก่อนที่เราจะดึงให้นำนิ้วกดกลีบดอกสีแดงไว้ แล้วก็ดึงออกมาค่ะ ขอบของริบบิ้นเหลือไว้ประมาณนี้นะคะ เส้นต่อมาเส้นที่สามคือเส้นนี้ เส้นสีขาว เส้นที่ชี้เข้าหาตัวเรา ให้เรานำปลายริบบิ้นกลับขึ้นมาด้านบนค่ะ สอดลงไปที่ฐานใต้ล่างกลีบดอกสีแดง ปลายริบบิ้นจะโผล่ตรงกลีบดอกสีขาวนี่นะคะ นี่ค่ะ ให้เรานำนิ้วกดกลีบดอกสีขาวไว้นะคะ ก่อนที่จะดึงนะ แล้วก็ดึงออกมาค่ะ ขอบของริบบิ้นจะเหลือไว้ประมาณนี้นะคะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นสีแดง เส้นที่ชี้เข้าหาตัวเรา เรานำกลับขึ้นมาค่ะ แล้วสอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงปลายริบบิ้นออกมาค่ะ เนี่ยเราจะเหลือไว้ประมาณนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ แม่เหมียวจะทำเส้นที่ชี้นะคะ มาทางซ้ายคือเส้นนี้นะคะ เส้นสีแดงนี่ ก็เราก็จับปลายริบบิ้นขึ้นไปด้านบน ม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีขาวค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกนี่นะคะ หลังจากนั้นก็ดึงออกมาค่ะ ค่อยๆดึงออกมาทีละนิดทีละนิดนะคะ อย่างนี้ นี่ค่ะ เราก็จะได้กลีบดอกที่สวยงามแบบนี้ ต่อมาเส้นที่เราจะทำเส้นต่อมาเส้นสีขาว ให้เรานำกลับขึ้นไปด้านบนค่ะ ม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีแดงค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกนี่ค่ะ ดึงออกมานะคะ ค่อยๆดึงออกมาทีละนิดทีละนิดนะคะ นี่ค่ะ ต่อมาค่ะ เส้นต่อมา เส้นสีแดงนะคะ ปลายริบบิ้นชี้มาทางซ้าย ให้เรานำกลับขึ้นมาด้านบนค่ะ ม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานใต้ล่างกลีบดอกสีขาวค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกนี่นะคะ ดึงออกมาค่ะ ต่อมาค่ะ เส้นสีขาวค่ะ จับขึ้นไปด้านบนค่ะ ม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานใต้ล่างกลีบดอกสีแดงค่ะ ดึงออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ เราก็ดึงให้กระชับ ให้กลีบดอกสวยเท่าๆกันนะคะ นี่ค่ะ ก็ได้ประมาณนี้นะคะ พลิกกลับด้าน ริบบิ้นจากด้านบนให้เราสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ นี่ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ช่องแม่เหมียวน้องป๋อด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ